ทีนี้วันนี้อยากจะคุย เกี่ยวกับ คำฝันสโลกคำฝัน ปีใหม่ ขอให้ เป็นการเกิดใหม่ จากร่างกายเก่า เข้าถึงการหลุดพ้นทุกๆคนเทินอ่าโอเค เป็นการเกิดใหม่จากร่างกายเก่าเข้าถึงการหลุดพ้นทุกๆคนเทินอ่าอันอันนี้เป็น อยากจะคุยตัวนี้นิดนึงเพราะว่าเป็นเป็นสกสที่มีความหมายมีความหมายที่พวกเราทำความเข้าใจ อาจารย์หลังจะไปแจกไว้แต่ห้ามไป สแกนใส่เสื้อผ้ากันนะไม่เอา <laughs> โอเคเขาว่า ขอให้ เกิดใหม่จากร่างกายเก่าเนี่ยเราต้องเข้าใจอันหนึ่งว่าที่เราเกิดมาแล้วเนี่ยมันเป็น มันเป็นวิบากของชีวิตที่ทุกคนต้องเกิดมาเนี่ยร่างกายอันนี้ที่เราเกิดมาใช้อยู่ เหมือนเหมือนบ้านหลังหนึ่งที่เราได้มาอาศัยอยู่แล้วนะได้เอาจิตดวงจิตวิญญาณอันนี้ได้มาอาศัยอยู่ในร่างกายอันนี้ เรียกว่าเกิดมาครั้งที่หนึ่ง เกิดจากท้องพ่อท้องแม่เกิดด้วยสภาพของร่างกายนะ นะแต่มีจิต วิญญาณอันนี้เข้ามาอาศัยอยู่ การเกิดของร่างกายก็เหมือนบ้าน อยากจะคุยเรื่องบ้านให้ฟังสักนิดหนึ่งว่าบ้านมันมีระดับของมันอยู่ เราต้องเข้าใจนะ การเกิด การเกิดจากร่างกายเนี่ย ร่างกายเนี่ยต้องอาศัย สมมติว่าร่างกายเราร่างกายเราอันหนึ่ง แล้วบ้านที่ร่างกายอาศัยก็อีกอันหนึ่งสังเกตดูดีๆนะ อย่าง บ้านที่ร่างกายอาศัยเนี่ยก็จะเป็นสถานที่ต่างๆเปลี่ยนไปเรื่อยๆนะอย่างเช่นตอนเนี้ย อาตมาก็อาศัยบ้านที่อยู่ทางอินเดียอ่า แต่ว่าบ้านที่ร่างกายเคยอาศัยอยู่ที่ประเทศไทยอย่างเงี้ย งั้นสังเกตว่าร่างกายเนี่ยสามารถเคลื่อนย้ายไปสู่บ้าน อื่นๆได้ตลอดเวลาเลย แต่ร่างกายเนี่ยเป็นแค่อันหนึ่งที่เกิดขึ้นมา แล้วก็อาศัยบ้านบางคนไปอาศัยโรงแรมไปอาศัยรีสอร์ทบางคนก็ไปอาศัย พัก บ้านเช่าอะไรต่างๆเนี่ยนี่ก็บ้านอันนี้เป็นบ้านอันเก่า บ้าน ที่ร่างกายอาศัยอยู่เนี่ย ที่ถ้าเราคิดลึกเข้าไปอีกล่ะขยับเข้าไปอีกนี่คือส่วนหยาบๆนะที่เราเห็นอยู่ว่าอ๋อบ้านกับร่างกายไม่ใช่อันเดียวกันแต่ต้องเกื้อกูลและอาศัยซึ่งกันและกันเพื่อป้องกันแดดฝนลมและสัตว์เลื้อยคลานอันนี้เป็นเรื่องหนึ่ง นี่ถ้าเราลึกเข้าไปอีกอ่ะ เช่นว่า ร่างกาย ก็เหมือนบ้านที่จิตใจมาอาศัยอยู่ เนี่ยร่างกายก็เหมือนกันก็เหมือนบ้านอันหนึ่งที่จิตใจมาอาศัยอยู่ นี่ก็บ้านหลังเก่าของจิตใจอีกทีหนึ่ง เห็นไหมว่าจิตใจอ่ะเขาก็ เขาก็มาอาศัยร่างกายอยู่ ด้วย เนี่ยด้วย ในเวลาเดียวกันเขาก็มีบ้านชนิดอื่นๆที่เขาเคยเขาเผลอไป หลงลืมไปอาศัยอยู่เรื่อยๆอ่ะเช่น บ้านทาง บ้านทางรูปบ้านทางเสียงบ้านทางกลิ่นบ้านทางรสบ้านทางสัมผัสและบ้านทางความคิดนึกต่างๆอันนี้ก็เป็นเป็นบ้านเล็กบ้านน้อยที่จิตใจเขาให้คอยอาศัยอยู่ นะแต่ว่าถ้าเราดูดีๆปุ๊บ จิตของเราเอง กับบ้าน ก็เหมือน ก็คนละอันกันคนละส่วนกัน เห็นไหมว่าเราจะเห็นว่าบางครั้งเขาจิตเราไปพักในอารมณ์โกรธ สักพักก็เป็นบ้านหลังหนึ่งสักพักหนึ่งบ้านอารมณ์โกรธก็ หายไป หรือบางครั้งไปพักในส่วนที่บ้านที่เป็นหยาบๆเช่นบางครั้งไปพักกับกลิ่น ยินดีกับกลิ่นพอใจกับกลิ่นแล้วกลิ่นก็หายไปหรือบางครั้งไปพักกับรสอย่างเงี้ย รสต่างๆที่เกิดขึ้นมาสัมผัสแล้วยินดีมีความสุขหรือบางครั้งก็ไม่มีความสุขแล้วมันก็หายไปหรือบางครั้งไปผัดกับสัมผัสกับผัสสะ อย่างเงี้ยหรือบางครั้งไปสัมผัสกับเสียงอย่างเงี้ยอันเนี้ยสิ่งเหล่านี้เป็นบ้านที่จิตใจอ่ะยังไม่รู้จักตัวเองไปคอยอาศัยเกิดอยู่เป็นบ้านหลังเก่าๆทั้งนั้นเลย แม้แต่ข้างในเราเหมือนกันสังเกตดูสิ อ่าจิตเราเอง จิตเราเองก็ตามเนี่ยบางครั้งนะ จิตก็อาศัยบ้านคือใจ แล้วก็มีบ้านอันอื่นๆอีกด้วยเช่นกุศลอกุศลทั้งหลายทั้งปวงนั่นก็เป็นบ้าน ที่จิตเข้าไปพัก ทีนี้จิตเข้าเข้าไปพักบ้านหลังไหน บ่อยๆซ้ำๆเหมือนเดิมก็จะเกิดการซึมซับอุปนิสัยบ้านหลังนั้นติดมาด้วย นะติดมาด้วยเช่นเขาไปซึมซับกับความโกรธบ่อยๆเขาก็ติดนิสัยแห่งความโกรธมาด้วย แต่ว่านิสัยแห่งความโกรธนั้นก็ไม่ใช่จิตอยู่ดี แต่เป็นสิ่งที่เขาไปคลุกคลีและอยู่บ่อยๆ หรือเขาไปซึมซับกุศลบ่อยๆเขาก็ได้นิสัย จะได้อุปนิสัยแห่งกุศลกลับมาด้วย อันนี้คือส่วนหนึ่งแต่เขายังไม่รู้จักตัวเขาเองนี่แหละบ้านหลังเก่าที่เป็นในรูปแบบข้างใน นะที่เป็นในรูปแบบข้างในอีกทีหนึ่งและบ้านเหล่านี้มันไม่เที่ยงแท้แน่นอนไม่ถาวรไม่สามารถพึ่งพาได้ตลอดกาล สักพักหนึ่งก็พังสลายพังทลายไปหมดเลย มันก็เลยบอกเออนี่ไงบ้านหลังเก่า ในภาพของอารมณ์ภายในที่จิตใจไปคอยใจไปจิตไปคอยอาศัยอยู่ บางทีเราพูดสองคำนะจิตกับใจนะ แต่จริงๆอ่ะคือจิตไปอาศัยอยู่ชั่วครู่ชั่วคราวจนกว่าเขาจะเกิดใหม่ เนี่ยเขาจะเกิดใหม่ทุกคนน่ะเกิดมาแล้วเนี่ยบางครั้งมีบ้านข้างนอก ใช่ไหมบางครั้งมีบ้านข้างในเห็นไหมว่าจิตเราอ่ะจะอาศัยบ้านร่างกายก็ได้จะไปอาศัยบ้านของ อ่าภายในที่เป็นเรื่องความคิดนึกและอารมณ์ก็ได้หรือจะไปอาศัยบ้านข้างนอกที่เป็นรูปเป็นเสียงเป็นกลิ่นเป็นรสเป็นสัมผัสก็ได้ อย่างเงี้ย แต่บ้านของร่างกายก็อาศัยบ้านแบบ แบบที่เราเป็นกันอยู่ทั้งหมดเลยอันนี้เราต้องเข้าใจว่าจิตเป็นส่วนหนึ่ง ที่ไม่ใช่ อารมณ์เหล่านั้นแต่อารมณ์เหล่านั้นเหมือนบ้านที่จิตยังไม่รู้ ก็เลยบอกว่า ให้เกิดใหม่ ให้เกิดใหม่เพื่อการเข้าถึง การเกิดใหม่ของเขาคือให้เขาเกิดภาวะรู้ว่านั่นเป็นแค่บ้าน ไม่ใช่ตัวเขา ไม่ใช่ตัวจิตตัว ไม่ใช่ตัวจิต แต่เป็นบ้านคอยหลักหลอกล่อจิตอยู่สม่ำเสมอ เลยวันนี้เลยสร้างกิจกรรมเรื่องนี้ กับ กับพระภิกษุทั้งหมดเลย ตั้งแต่ศรีลังกา พม่า อินเอ แม้แต่ พม่าแล้วก็อินเดีย แล้วก็ กัมพูชาแล้วก็ลาว โดยแบ่งให้เขารู้จักว่าเนี่ย แบ่งเป็นหกกลุ่ม แต่ละกลุ่มเนี่ยเราก็เอาแต่ละตัวอย่างแต่ละประเทศมาจับกลุ่ม ว่าประเทศละหนึ่งคนหนึ่งหนึ่งรูปแล้วในหนึ่งรูปเนี่ยให้มีวันหนึ่งสองสามสี่ห้าหก แล้วให้ทั้งหกรูปเนี่ยไปชักชวนเพื่อนบ้านทั้งหมดเลย ให้ไปชักชวนนะให้ชักชวนให้ได้มากที่สุดจะชักชวนด้วยวิธีไหนก็ตาม ให้มารวมเป็นกลุ่มของตัวเอง เพื่อละลายพฤติกรรมเพื่อให้เขาเกิดความเป็นอันหนึ่งอันเดียวกันแม้ไม่รู้ภาษากันก็ตาม ให้เขาไปชวนชวนกันมาแล้วแต่ละองค์ก็ได้ได้กลุ่มมากเลยได้เพื่อนมากมายหามากมายเยอะแยะเลย ก็เลยบอกเขาพอพอทำเสร็จปุ๊บอะ แล้วมีเงื่อนไขว่าเมื่อเข้าไปอยู่บ้านไหนเจ้าของบ้านทำอะไรต้องทำตาม เจ้าของบ้านพา เล่นโยคะก็ต้องโยคะเจ้าของบ้านพานั่งสมาธิก็ต้องสมาธิเจ้าของบ้านพาเดินจงกรมก็ต้องเดินจงกรมเจ้าของบ้านพากราบก็ต้องพากราบแต่ไม่มีเขาว่าให้แสดงทางกายเพราะเราใช้ภาษาด้วยกันแล้วมันต้องแปลหลายครั้ง ก็เลยใช้ใช้ทางกายดีกว่าให้เขาใช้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 กันไป แล้วถามเขาว่าเมื่อคุณทำตามเขาคุณรู้สึกยังไง นะรู้สึกยังไง ก็เลยมาสัมภาษณ์กัน พอพอให้กระทำปุ๊บแล้วไปสรุปกับเขาตอนท้ายบอกว่าเห็นไหมว่า คุณน่ะคือตัวผู้รู้ ตัวผู้รู้เนี่ยคือจิตเนี่ยที่เราไปวิ่งอาศัยอยู่กับบ้านคือหกบ้านคือรูปคือเสียงคือกลิ่นคือรสคือสัมผัสของแต่ละคนเนี่ยพอเข้าไปตกอยู่ใน สิ่งเหล่านี้เขาเรียกกามคุณเหล่านี้เมื่อไหร่ปุ๊บคุณก็ถูกกามคุณเหล่านี้บังคับให้ต้องทำตามนะให้ต้องทำตาม ในสิ่งเหล่านั้น โดยขาดอิสรภาพ พอทำอย่างนี้จบแล้วเราช่วงแรกทำอย่างนี้ก่อน แล้วก็อธิบายเขาฟังว่า เราคือผู้รู้จริงๆทุกคนน่ะมีภาวะพุทธะอยู่แล้วแต่หลงไปลืมไปอาศัยบ้านเก่าๆไม่ยอมอาศัยบ้านของตัวเองคือสภาวะ เดิมแท้คือธาตุรู้เนี่ยไม่ยอมมาอาศัยธาตุรู้ของตนเองมัวแต่อาศัยอารมณ์ไอ้บ้านเก่าๆเหล่านั้นอยู่มันจึงไม่เกิดการกระบวนการเกิดการใหม่และเข้าใจถึงการหลุดพ้น ได้ เลยบอกอ่ะพอพอทำเสร็จปุ๊บแล้วก็สรุปไปก็ฟังว่าเนี่ยเห็นไหมว่าคนหกคนคือ รูปเสียงกลิ่นรสสัมผัสแล้วก็ความคิดนึกธรรมอารมณ์ทั้งหลาย พอพอสรุปอย่างนี้ปุ๊บก็อ้าวโอเคงั้นสลายกลับไปที่เดิมต่อ แล้วให้ทุกคนนั่งอยู่กับที่ตัวเองนะ อย่ามากับ นั่งอยู่อยู่ที่ตัวเองนั่นแหละให้รู้จักว่าเราคือผู้รู้แล้วนะแล้วก็ให้คนหกคนเนี่ยไปชวนใหม่ ผลปรากฏว่า พอไปชวนครั้งที่สองนี่ไม่มีใครมาเลย คนหกคนนั้น ไม่ได้ใครสักคนหนึ่งบางคนก็ได้มาเหมือนกันแล้วก็สัมภาษณ์เขาทำไมเขามาหลงว่า เห็นไหมว่าครั้งแรกอ่ะเราไม่รู้ แล้วเราก็เข้าไป ในนั้นแต่อย่าลืมว่าเรามีกำลังรู้อยู่แต่กำลังรู้ของเราไม่มีพอเราจึงต้องตกไปเป็นอำนาจของเขา ในช่วงแรก เรารู้อยู่ทั้งหมดแหละทุกคนรู้หมดแต่ว่าทุกคนไม่มีกำลังความรู้นั้นไม่มีกำลังเพราะไม่ได้เกิดพอกพูนสร้างอุปนิสัยใจคอพอ พอบอกให้เขารู้ปุ๊บ ทุกคนก็อยู่กับตัวเองคนหกคนก็ไปหาวิธีมาว่าเอาวิธียังไงก็ได้ไปกราบเขาไปขอร้องเขาไปอ้อนวอนเขาทุกวิธีเพื่อจะเอาคนมาเป็นพวกให้ได้สุดท้ายพอเขากลายเป็นผู้รู้ปุ๊บ เขากลับนิ่งเฉยคนหกคนนั้นก็พยายามที่จะหาวิธีในการหลอกล่อให้ก็ได้ได้มาสุดท้ายพอเขาเกิดภาวะรู้ขึ้นมาทันทีนั่นไม่ใช่ตัวเขา ตัวเขาคือผู้รู้ แต่สิ่งเหล่านั้นคือสิ่งที่ถูกรู้คอยดักล่อหลอกล่อและหลอกลวงอยู่สม่ำเสมอก็เลยสรุปให้ฟังนี่แหละคือผลของการถ้าเราฝึกรู้กันจริงๆอยู่กับภาวะรู้จริงๆแล้วไม่ได้ไปหวั่นไหวกับการปรุงแต่งเพราะคนหกคนสักพักหนึ่งก็ต้องเหนื่อยก็ต้องเลิก แล้วก็ต้องกลับมาอยู่กับตัวเอง สุดท้ายก็ก็สลายตัวไป อันนี้เลยบอกให้เขาเห็นว่าเนี่ยคือบทเรียนที่สำคัญว่าทำไมต้องอยู่กับภาวะพุทธะคือภาวะธาตุรู้เดิมแท้ของเราเพื่อจะได้หลุดพ้นจากการหลอกลวงของการปรุงแต่งทั้งหมดทั้งมวล แล้วเขาเลยเข้าใจว่าโอ้ วิธีปฏิบัติคือฝึกรู้มันมีอานิสงส์มีประโยชน์อย่างนี้เอง ก็เลยได้นำเสนอวิธีการปฏิบัติในการฝึกรู้กับเขาไป ในขั้นตอนต่อมา นี่เลยบอกว่า ให้เราเกิดใหม่ ในร่างกายเก่า เห็นไหมบ้านเก่าๆทั้งหมดที่เราเคยเล่นเคยสนุกสนานเหล่านั้นเป็นบ้านที่ไม่ถาวรให้เกิดใหม่ ให้เกิดใหม่คือเอามาเป็นอุปกรณ์ในการฝึกสร้างกำลังแห่งการรู้อารมณ์เหล่านั้นไม่ได้ทำลายเขาแต่ทุกครั้งก็คืออุปกรณ์ในการฝึกว่าเราได้รู้เขาแล้วได้รู้เขาแล้วได้รู้เขาแล้วเดี๋ยวเขาก็ดับไปเดี๋ยวเขาก็ดับไปเขาจะมาชวนด้วยวิธีใดอุบายหลอกล่อขนาดไหนก็ตามแต่เราเข้าใจว่าเขาคือของไม่เที่ยง เขาของเป็นทุกข์ก็คือของหลอกลวงคือของมายา เท่านั้นเองจิตเราก็เป็นอิสระจากการที่จะเข้าไปจมไปจมอยู่กับความทุกข์ทั้งหลายทั้งปวงนี่คือความหมายที่ให้เป็นของขวัญ วันปีใหม่ ถ้าใครก็ตามเอาไปทำได้อย่างนี้และจะเข้าใจว่าวิธีวิธีแห่งการพ้นทุกข์น่ะมันไม่ใช่เรื่องยากเลยไม่ใช่เรื่องลำบากเลยเพียงแต่เราฝึกให้ถูก ตรง ประเด็น แล้วก็ ทำให้ต่อเนื่องมั่นคงจนได้นิสัยแห่งการรู้ เป็นที่พึ่งแล้วก็จะเข้าใจถึงความว่าอยู่กับทุกข์แต่ไม่เป็นทุกข์อยู่กับเราตัวปรุงแต่งแต่ไม่ถูกถูกการปรุงแต่งเข้าไปกระทำเพราะเรามีความเข้าใจ เหล่าเหล่านี้แล้ว อันนี้คือเหตุผลที่ให้ คำคำความหมายของคำปีใหม่ในวันนี้ นะ ในท้ายที่สุดนี้ก็คือ ให้ บอกถึงเรื่องราวบอกถึง คำสโลกที่เขียนให้ ในในประมาณนี้ ขอให้เราทุกคนจงฟังความเข้าใจแบบนี้นะ